ครับ
หลวงพ่อคูณเวลาโกรธคนจะรู้ได้ยังไงเพราะว่าพระรูปอื่นเวลาโกรธอาจจะพูดกูนี่แปลว่ารู้ว่าโกรธแล้วแต่ว่าหลวงพ่อคูณพูดกูประจำนี่ลูกศิษย์ลูกหาจะรู้ได้ไงว่าท่านโกรธครับ
เขาก็ดูไม่ออกหรอกเพราะกูไม่แสดงให้เขารู้ ไปแสดงให้เขารู้ปุนปังไม่ได้นะเสียมารยาท
ครับ ครับ
เวลาโกรธที่สุดหลวงพ่อทำไง
ก็ทำไงแล้วก็ สงสาร แผ่เมตตาไปเถอะ
ครับฉะนั้นจะไม่แสดงออกหลังโกรธนี่จะเป็นการแผ่เมตตาไปก็แสดงไม่ได้โกรธจริงไม่ใช่โทสะก็ควบคุมโทสะอยู่
ก็มันก็มาชั่วคราวมันจะแต่พวกมึงมาหากูเลยมึงมาคุยแต่กูก็ไม่นานเดี๋ยวมึงก็กลับไป
ครับ
ก็คือกันนั่นแหละ
ครับ ครับ
มึงชื่ออะไร
สุทธิชัยครับ
สุทธิชัยเนี่ยไอ้นี่แหละ
สุทธิชัย
สุภาพครับ
ไอ้สุภาพ
ครับ
ครับ ครับ
ก็ดีเดี๋ยวมาคุยเล่นกับกูก็มีบรรลุรอกันนะ
ดีครับ ครับ ดีครับเพราะว่าไม่จะได้มา
ครับผมกลับแล้วฮะ
มึงจะดอกมาได้ก็มาไหนนายเนี่ย
ครับ
ไอ้นี่อายุกี่ปีแล้ว
47ครับ
โอ้ยรุ่นลูกกูดอกนี้
ลูกลูกลูก
ไอ้นี่แหละ
49 49 ลูก
โอ้ยนี่ก็รุ่นลูก